สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งเรกูเลตนะครับ ชุดเล็ก ตัวนี้ผมซื้อแยกมา แต่ตัวเรกูเลตนะครับ พวกชุดข้อต่อและชุดสายนะผมมาซื้อเอาทีหลังนะครับ ซื้อแยกก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมา ลองติดตั้งดูนะครับ ตัวนี้ผมจะ ติดตั้งไว้มุมนี้นะครับ ยึดขาเรกูเลตนะครับ จะอยู่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเดินสาย เข้ามาตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสายน้ำมัน ไหลย้อนถังนะครับ ย้อนกลับถัง ตัวนี้ผมจะต่อลงมา ทะลุตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่3ทางนะครับ ข้อต่อ3ทาง ผมก็ได้ซื้อมาแล้ว ครับข้อต่อ3ทาง ครับผมจะ เจาะอยู่รูยึดน็อตอีกรูหนึ่งนะครับ หลังจากเดินสายเสร็จแล้วนะครับ เดินสายระหว่างติดตั้งนะครับ จะมีสายเข้ามาตรงนี้ครับ ตรงนี้สาย ไหลย้อนกลับนะครับ2เส้นนี้ครับ ผมก็มาต่อ3ทางตรงนี้นะครับ เดินมา ตรงนี้รอเข้าหัวฉีดนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะเจาะใส่ สายย้อนกลับนะครับ ประมาณนี้ครับ มี โครงปั๊มสำรองครับ ทำไว้แล้วครับนะครับ มันจะ ขึ้นครับไป มันจะเบียด แล้วก็เอามีด หรือเหล็กอะไรก็ได้ครับ ปาดให้มัน ไม่ฝืนมากนะครับ ให้มันพอดีพอดีแล้ว ผมก็จะใส่กาวอีบ็อกซี่ติดอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะปิด รู น้ำมันย้อนกลับอีกทีหนึ่งครับ ครับอุปกรณ์ผม มีดโดนไฟแล้วก็ปาดเลยครับ ซึ่งมันจะติดตัวนี้นะครับผมจะต้องปาดตัวนี้ออกแล้วก็ เจียมุมนี้ออกนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้มันหลบ ตัวนี้ครับ ซึ่งที่เดิมมันจะ ตัวนี้มันจะบังคับตรงเหลี่ยมนี้พอดีครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ครับเดิมๆมัน ซึ่งเราก็จะได้ปาด แผ่นนี้ออก ครับปาดแผ่นนี้ ปาดมุมนี้ออกแล้วก็เกียร์มุมนี้นิดนึงครับหลบ สักหน่อย โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ หลังจากที่ผมติดกาวอีพ็อกซี่แล้วนะครับรอแห้งอีก 2-3 ชั่วโมงนะครับรอมันแห้ง ตัวคอนี่มันจะปรับหมุนได้นะครับ แล้วก็ผมก็ปิดข้างในนี่เลยนะครับ ปิดไว้อย่างนี้เลยนะครับ รอมันแห้งแข็งเป๊กครับ